นี่คือข้าวบิยานีนะครับ ผมก็เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน เห็นอยู่แต่ในภาพในทีวีใน YouTube พวกเนี้ยแต่นี่เพิ่งเห็น ไอ้เนี่ยก็คือที่เขาปิดปากหม้อไว้เพื่อไม่ให้ข้าวเนี่ยมัน มีไอกลิ่นออกมา ซึ่งสีก็เหมือนที่ท่านเห็นอยู่ มีหลายๆสีมาก สีแดง สีเหลือง สีขาวนี่เป็นข้าวนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็น เส้นหมี่ แต่จริงๆแล้วพอถามผู้รู้เนี่ยมันเป็นข้าว ซึ่งข้าวเนี่ย ก็เรียกว่าข้าวบิยานี แล้วก็จะกินกับไอ้น้ำ ก็เรียกน้ำข้าวหมกไข่หรือว่ากระเทียมเจียวก็ได้ ถ้าจะไม่กินก็ได้ แต่รสชาติอร่อย เนื้อเนี่ยหลุดออกมาเลยนะครับ คือเนื้อกระดูกเนี่ยแยกกันเป็นส่วนๆเลย เหมือนในคลิปทุกอย่าง แต่ว่ารสชาติของข้าวที่กินเข้าไปเนี่ย อ่าเหมือนกับเส้นขนมจีนหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่รสชาติที่อร่อยนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันที่กิน แต่อร่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ข้าวบิยานีเนี่ยเมื่อก่อนก็บอกว่าอยู่ในพระราชวัง ขุนนางหรือว่าเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะได้กิน ที่ผมหาข้อมูลเจอนะครับ แต่พอพักหลังเนี่ยไม่ว่าจะคนที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะมีโอกาสที่ได้ทำข้าวบิยานีเนี่ยกินได้ บิยานีมีถิ่นกำเนิดในพื้นที่ ทวีปอินเดียนะครับ นิยมรับประทานกันในหมู่ชาวมุสลิม ไม่ว่าจะในอินเดียปากีสถานบังกลาเทศ และแน่นอนบิยานีก็ได้กระจายไปทั่วทุกมุมโลกนี่คือข้าวบิยานี หลังจากนั้นก็ต่อด้วยนี่ ลอดช่อง อร่อยมากลอดช่องเนี่ยนานแล้วไม่ได้เจอลอดช่องแบบทำมือแบบนี้ ลอดเต็มที่เลยนี่ครับ ลอดช่องจริงๆมันลอดช่องทำกับมือเลยไม่ใช่ทำกับ เครื่องจักรอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ลูกลอดช่องหรือว่าเนื้อลอดช่องเนี้ยยัง เป็นแบบมันทำกับแบบโบราณเลย ยังไม่เท่ากันขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง แล้วก็ใช้น้ำตาลแดงด้วยหวานกำลังดีนะครับ เป็นมื้อที่อิ่มมากก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ ฝากทุกท่านติดตามไว้ด้วยในช่อง YouTube ชื่อว่า มนตรี นวลแก้วนะครับ กับวันนี้ถือว่าโชคดีที่ได้พยานขึ้นมาใหม่ของ เจ้านายท่านหนึ่งในพื้นที่ตะลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ขอบคุณสำหรับมื้ออาหารที่เพิ่งได้ดื่มได้กินในวันนี้ขอบคุณครับ